กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของหลวงปู่สี ฉันทสิริ แห่งวัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ และเรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ครับ เล่ากันว่าในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อหลวงปู่ศรีท่านป่วย คณะศิษย์ได้พาท่านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดชัยนาท ระหว่างที่ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ท่านได้พูดกับศิษย์ว่า กูจะให้ของดีมึงเอาไว้ใช้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ได้ว่า ท่านจะให้ของสิ่งใด และในวันต่อมา หลวงปู่ศรีท่านก็มีอาการท้องผูกอย่างแรง ท่านจึงบอกให้พระรักสวนทวารท่าน เพื่อที่จะให้อุจจาระออกมา พระรักจึงทำการสวนตามที่ท่านบอก เมื่ออุจจาระออกมาแล้วก็ปรากฏว่า แทนที่จะมีกลิ่นเหม็น เหมือนของคนทั่วไป แต่กลับมีกลิ่นคล้ายกับสีผึ้ง พระรักจึงได้ใช้มือบี้ดู ต่อหน้าต่อตาคนหลายๆคน ก็ปรากฏว่าเป็นสีผึ้ง ทางวัดจึงได้นำมาเก็บรักษาไว้ เมื่อหลวงพ่อสมบูรณ์ท่านจะทำสีผึ้งครั้งใด ท่านก็จะเอาสีผึ้งส่วนนี้มาผสมด้วยทุกครั้ง และก็ปรากฏว่ามีอานุภาพมากมาย จึงเป็นที่ต้องการกันมาก ซึ่งในปัจจุบันก็หมดไปนานแล้ว คงเหลือไว้เพียงที่ผสมไว้เท่านั้น เรื่องราวในสมัยแรกที่พระมหาสมบูรณ์ท่านนิมนต์หลวงปู่ศรีมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค ก่อนที่จะมีกุฏิหลังเล็กที่หน้าปากถ้ำหน้าวัด หลวงปู่ศรีท่านจะอยู่จำวัดที่ก้อนหินในถ้ำ มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ศรีท่านไม่สบาย ลุงแตงเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นมีอยู่สามคนที่มานอนเฝ้าหลวงปู่ คือลุงแตง ทิศสว่าง และลุงขุย นอนกับหลวงปู่ในถ้ำ ช่วงพบค่ำ หลวงปู่มาสะกิดให้ลุงทั้งสามคน บอกให้ขึ้นมานอนบนก้อนหิน หลวงปู่บอกว่า เดี๋ยวเขาจะมาคุยกับหลวงปู่ ในถ้ำแห่งนี้จะมีถ้ำเล็กๆ เป็นซอยย่อยออกไปอยู่มากมาย หลังจากที่หลวงปู่ศรีท่านบอกได้สักพัก ก็มีตัวอะไรไม่แน่ใจ เลื้อยออกมาจากถ้ำเล็กๆที่ปิดไว้ ลำตัวขนาดเท่าลำต้นตาล มีสีดำ บริเวณหัวมีหงอนสีแดง ซึ่งยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะมันมืดมาก เลื้อยมาชูคอต่อหน้าหลวงปู่ศรี และหลวงปู่ท่านก็พูดด้วย แต่จะพูดอะไรกันนั้นก็ไม่รู้ สักพักก็เลื้อยออกไปจากถ้ำ ทั้งๆที่ถ้ำนั้นทำการปิดไว้อยู่ พอสอบถามหลวงปู่ท่านก็บอกว่าเขาเป็นผู้รักษาถ้ำนี้มาขอให้ช่วยรักษาถ้ำนี้ไว้อย่าให้ใครมาทำลายและก็มักจะมีปรากฏการณ์แปลกเกิดขึ้นคือบริเวณหน้าถ้ำวัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกองภูเขาเล็กที่โรงปูนตาคลีจะต้องทำการระเบิดเป็นเศษหินไว้สำหรับบดทำปูนซีเมนต์และเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนจะทำการระเบิดหินจะต้องมีการเปิดหวอเตือนภัยให้ชาวบ้านระแวกนั้นทราบเพื่อที่จะไม่เข้ามาใกล้เพราะอาจจะถูกลูกหลงจากแรงระเบิดและนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ทุกครั้งที่ทำการระเบิดบริเวณใกล้ๆปากถ้ำเมื่อคนวางแนวระเบิดแล้วและกำลังจะกดสัญญาณหวอเตือนให้ดังระเบิดจะติดก่อนหรือไม่ก็จะด้านไปทุกที หลังจากที่หลวงปู่ศรีท่านย้ายออกจากถ้ำมาอยู่ที่กุฏิหลังเล็กหน้าปากถ้ำตรงบริเวณหน้ากุฏิหลังนี้จะมีสระน้ำลึกอยู่ มีอยู่วันหนึ่งหลวงปู่ศรีท่านมองไปที่สระน้ำและบอกกับพระอาจารย์สมบูรณ์ว่าในใต้สระน้ำนี้มีพระพุทธรูปเก่าอยู่สององค์ปีหน้าน้ำในสระจะแห้งให้เด็กวัดไปงมขึ้นมานะ หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งปีน้ำในสระก็แห้งจริงตามที่หลวงปู่ท่านบอกพระอาจารย์สมบูรณ์ท่านจึงให้เด็กวัดลงไปงมหาพระตามที่หลวงปู่เคยบอกไว้แล้วก็ปรากฏว่าพบเป็นพระพุทธรูปโบราณจริงๆตามที่หลวงปู่ท่านบอกไว้ทุกประการ ในสมัยที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ายังดำรงขันอยู่หลวงปู่ศรีท่านมักจะเดินทางไปสนทนาธรรมกับท่านอยู่บ่อยครั้งและในบางครั้งหลวงปู่สุขก็มักจะเดินทางมาพบกับหลวงปู่ศรีและบางครั้งก็จะไปพบกับหลวงปู่กลั่นวัดพญาตเพราะทั้งสามท่านมีความผูกพันกันมากมักจะผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปพบซึ่งกันและกันและในบางครั้งก็มักจะออกธุดงค์ไปตามป่าเขาด้วยกันเป็นบางครั้งบางคราวพระสหธรรมทั้งสามคือหลวงปู่กลั่นหลวงปู่สุขหลวงปู่ศรี ท่านทั้งสามเกิดใกล้เคียงกันหลวงปู่กลั่นวัดพญาตเกิดปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งอ่อนกว่าทั้งสองท่านเพียงสองปีแต่พระอาจารย์ทั้งสามมีความผูกพันกันธุดงค์และศึกษาปฏิบัติธรรมด้วยกันมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกัน และในครั้งที่หลวงปู่สุขเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่ศรีก็ได้เดินทางไปเยี่ยมและอยู่สนทนาธรรมกันหลังจากที่ออกพรรษาแล้วไม่กี่วันก็คิดว่าจะออกไปธุดงค์แต่หลวงปู่สุขก็ขอร้องให้หลวงปู่ศรีรออยู่ที่วัดก่อนเช้านั้นหลวงปู่สุขท่านออกบิณฑบาตฝ่ายหลวงปู่ศรีเห็นหลวงปู่สุขไปแล้วท่านก็รีบเก็บของที่ท่านจำเป็นแล้วออกเดินทางไปเมื่อหลวงปู่สุขกลับมาจากบิณฑบาตทราบจากพระในวัดว่าหลวงปู่ศรีท่านไปแล้วหลวงปู่สุขจึงให้พระเณรฉันข้าวก่อนเดี๋ยวจะกลับมาฉันด้วย ต่อจากนั้นท่านก็เข้ากุฏินำพระคัมภีร์สามเล่มตามไปให้หลวงปู่ศรีปรากฏว่าพระอาจารย์ทั้งสองรูปได้มาพบกันที่ตาคลีจากนั้นหลวงปู่สุขก็เดินทางกลับวัดที่ชัยนาทไปฉันอาหารร่วมกับพระเณรจนเสร็จพระอาจารย์ทั้งสามรูปนี้ท่านสำเร็จอภิญญาชั้นสูงจึงสามารถย่นระยะทางไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็วซึ่งระยะทางจากชัยนาทถึงตาคลีระยะทางประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ถ้านั่งรถก็ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงเห็นจะได้ ในเรื่องฤทธิเดชต่างๆในเวลาที่มีลูกศิษย์ถามหลวงปู่จะแกล้งล้มตัวนอนไม่ตอบคำถามของลูกศิษย์แต่ถ้าหากจะถามถึงเรื่องธรรมะต่างๆท่านก็จะอธิบายขยายข้อธรรมให้อย่างชัดเจนเพราะท่านไม่ต้องการให้ลูกศิษย์โดยเฉพาะพระภิกษุไปติดในฤทธิเดชอำนาจแต่ท่านต้องการให้ใฝ่ใจในเรื่องการปฏิบัติธรรม ในการออกธุดงค์ของหลวงปู่นั้นหลานชายของท่านคนหนึ่งเคยติดตามไปด้วยได้เล่าให้ฟังว่าขณะนั้นยังเป็นสามเณรได้ติดตามหลวงปู่ไปนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีโดยค้างคืนที่พระพุทธบาทรุ่งเช้าพอฉันอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันเลยปรากฏว่ามาถึงตาคลีเป็นเวลาฉันเพลพอดีซึ่งระยะทางจากพระพุทธบาทมาถึงตาคลีต่อให้จะเดินเก่งอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ถึงภายในเวลาไม่ถึงครึ่งวันแต่หลวงปู่ท่านพาเดินได้ หลวงปู่ศรีฉันทสิรินั้นท่านเป็นชาวอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ท่านเกิดเมื่อปีจอพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับสมัยรัชกาลที่สามส่วนจะเกิดวันเดือนใดท่านไม่เคยบอกไว้พ่อแม่ของหลวงปู่มีลูกทั้งหมดหกคนซึ่งท่านเป็นคนโตและแต่เดิมท่านก็ไม่ได้ชื่อศรีท่านชื่อลีและเมื่อมีการใช้นามสกุลขึ้นตระกูลของท่านก็ใช้นามสกุลว่าดำริ ชีวิตในช่วงวัยเด็กท่านได้เติบโตขึ้นท่ามกลางกลิ่นอายของป่าท่านได้ติดตามพ่อของท่านไปล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารและเก็บของป่าเพื่อนำไปขายนำเงินมาซื้อข้าวของจนกระทั่งท่านอายุได้สิบเอ็ดปีพ่อของท่านได้นำท่านไปฝากกับพระธุดงค์ซึ่งเคยเป็นสหายเก่าของพ่อท่าน ซึ่งเมื่อพระธุดงค์ได้เห็นหลวงปู่ศรีแล้วก็ถึงกับออกปากขอท่านไปดูแลซึ่งพ่อของหลวงปู่ศรีก็ยกให้ ดังนั้นท่านจึงต้องตามพระธุดงค์ตะเวนธุดงค์ด้วยกัน เรียกว่าค่ำที่ไหนนอนที่นั่น จากป่าดงดิบจังหวัดสุรินทร์จนกระทั่งมาถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร ท่านได้พาหลวงปู่ศรีมากราบสักการะพระสหธรรมิกของท่านนั่นก็คือขรัวโตหรือพระเทพกวีซึ่งก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสาม ซึ่งพระอาจารย์อินกับสมเด็จโตเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน คือหลวงตาแสงจังหวัดลพบุรี จึงสนิทกันมาก เมื่อสมเด็จโตได้เห็นรูปร่างลักษณะของหลวงปู่ศรีก็ยินดีนัก โดยบุคลิกและลักษณะของท่านเป็นที่ถูกใจยิ่งนัก จึงได้รับหลวงปู่ศรีเป็นศิษย์ สมเด็จโตท่านก็ได้อบรมข้อธรรม และถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นอักขระขอมไทยและคาถาอาคมต่างๆ รวมทั้งการปฏิบัติสมาธิจิตจนแตกฉานที่ท่านเรียนรู้ง่าย เพราะว่าท่านมีพื้นฐานมาจากพระอาจารย์อินได้สอนนั่นเอง ซึ่งต่อมาสมเด็จโตท่านได้เลื่อนลำดับจากพระเทพกวีเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์ ทางวัดระฆังก็มีการบวชพระและเณรจำนวนหนึ่งร้อยแปดรูป พร้อมด้วยการบวชชีพราหมณ์มากมาย เพื่อฉลองตำแหน่ง โดยจะมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งในการบวชครั้งนั้นมีหลวงปู่ศรีรวมอยู่ด้วย บวชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่ศรีมีอายุได้เพียง สิบห้า ปี หลังจากที่บวชเป็นเณรแล้ว ท่านก็ได้อยู่ที่วัดระฆัง เพื่อเรียนวิชากับสมเด็จโต ซึ่งรวมถึงการทำผงวิเศษทั้งห้าประการอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีอยู่ในพระเครื่องของสมเด็จโต จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด องค์รัชกาลที่สี่ได้เสด็จสวรรคต ทำให้สมเด็จโตท่านจะเก็บตัวเงียบไม่ออกมาพบปะกับญาติโยมเท่าใดนัก และในช่วงนี้หลวงปู่ศรีจึงไม่ค่อยได้ติดตามรับใช้สมเด็จโต ประกอบกับพระอาจารย์อินกลับจากธุดงค์มาแวะเยี่ยมสมเด็จโต หลวงปู่ศรีจึงได้ขออนุญาตสมเด็จโตกลับไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่พร้อมกับพระอาจารย์อิน ตอนนี้หลวงปู่ศรีหรือสามเณรลีได้เริ่มโตเป็นหนุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ สง่างาม ผิวพรรณดี ผิดกับเด็กหนุ่มทั่วไป เมื่อกลับมาเห็นสภาพครอบครัว ซึ่งมีความลำบาก ก็ขออนุญาตพระอาจารย์อิน สึกออกมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัว พระอาจารย์อินได้ตรวจดูชะตาของหลวงปู่ศรี ซึ่งขณะนั้นอายุย่างเข้า สิบเก้า ปี ว่าชะตาจะต้องเกี่ยวพันกับทางโลก เมื่อพ้นภาวะกรรมก็จะบวชไม่สึก และสำเร็จในบั้นปลายชีวิต จึงให้สึกออกมาตามคำขอ ชีวิตตอนเป็นหนุ่ม ท่านเป็นคนจริง ไม่เคยเกรงกลัวใคร นอกจากการทำไร่ทำนาแล้ว ท่านยังมีอาชีพรับจ้างคุมฝูงวัว เพื่อที่จะไปขายข้ามจังหวัด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก หลวงปู่ศรีได้ถือโอกาสมาร่วมงานอุปสมบทเป็นพระขององค์รัชกาลที่ห้า เลยได้มีโอกาสมาพักที่วัดระฆัง และทำให้ท่านได้ทราบว่าสมเด็จโตซึ่งเป็นองค์อาจารย์ของท่านได้มรณภาพไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สอง พันสี่ร้อยสิบห้า หลังจากองค์รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ได้ห้าปี และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด มีกบฏฮ่อเกิดขึ้น หลวงปู่ศรีก็ได้อาสาสมัครเป็นทหารเพื่อไปร่วมรบกับเขาด้วย ผลปรากฏว่าท่านได้รับเลือกให้อยู่หน่วยอาสากล้าตายระดับแนวหน้า ซึ่งตอนนั้นมีเจ้าพญาภูธราภัยเป็นแม่ทัพ หลังจากสามารถปราบกบฏลงได้ ท่านก็ได้รับความดีความชอบอย่างมาก ได้รับยศเป็นหัวหมู่ และยังได้เป็นคนสนิทกับเจ้าพญาภูธราภัยอีกด้วย ซึ่งท่านเจ้าพญาได้เรียกหลวงปู่ศรีในตอนนั้นว่าไอ้เสือหาญ เพราะในศึกครั้งนี้ท่านเจ้าพญาได้เห็นกับตาว่าทหารลี หนังดี ใจกล้า และตอนหลังได้เลื่อนให้เป็นตำรวจหลวงคอยติดตามขบวนเสด็จ หลวงปู่ท่านใช้ชีวิตความเป็นหนุ่มอยู่หลายปี จนกระทั่งบังเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้อุปสมบท โดยท่านบอกว่าท่านบวชที่วัดบ้านเส้า อำเภอบ้านเส้า หรืออำเภอบ้านหมี่ในปัจจุบัน โดยมีพระครูธรรมขันธ์สุนทร เป็นพระอุปัชฌาย์ ส่วนพระคู่สวด ท่านไม่ได้บอกว่ามีพระอาจารย์รูปใดบ้าง เมื่อบวชได้ระยะหนึ่ง ท่านก็ได้เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาเสียบ เขตตำบลช่องแค อำเภอตาคลี เพราะว่าก่อนบวชท่านเคยอยู่ในเขตนี้มาก่อน หลวงปู่ศรีท่านถือปฏิบัติในการออกเดินธุดงค์ตลอดเวลาที่ท่านยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย จากเหนือถึงใต้ ตะวันออกถึงตะวันตก ท่านไปมาทั้งหมด และยังเคยธุดงค์ไปทางฝั่งประเทศลาว และจำพรรษาอยู่ที่ประเทศลาวหลายปี จากนั้นก็ธุดงค์เข้ามาพม่า ไปประเทศอินเดีย ไปนมัสการสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา และท่านยังเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านธุดงค์ไปทางภาคเหนือ เพื่อที่จะไปนมัสการพระบาทสี่รอย เมืองเชียงตุง ประเทศพม่า ท่านเกิดเดินหลงป่าไม่ได้ฉันอะไรเลยเป็นเวลาเจ็ดวัน จนรุ่งเช้าของวันที่แปด มีช้างป่านำหัวบัวและอ้อยมาถวายท่าน ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นเทวดา หรือว่าเทวานุภาพดลใจให้ช้างนำมาถวาย ท่านจึงนำหัวบัวต้มกับน้ำอ้อยฉัน และช้างป่ายังได้เดินนำทางท่านไปจนพบกับบ้านของชาวบ้านป่า ท่านเล่าว่าท่านเดินธุดงค์อยู่ในป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ พบชายหญิงกำลังกินอะไรกันอยู่ ท่านจึงเดินเข้าไปถามว่าทำอะไรกันอยู่หรือ ทั้งสองก็ตอบหลวงปู่ศรีว่ากำลังกินยาอายุวัฒนะกันอยู่ แต่หลวงพ่อมาช้าไป ยาหมดเสียแล้ว จะมีเหลืออยู่ก็ตามใบไม้เท่านั้นเอง และทั้งสองคนก็เก็บยาที่ติดอยู่ตามใบไม้ให้ท่านฉัน ซึ่งมีอยู่เล็กน้อยเท่านั้น ท่านบอกว่าที่ท่านมีอายุยืนก็เพราะยานี้นี่แหละ และยานี้ยังทำให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง ไม่หลงลืม เหมือนคนแก่ทั่วๆไป ในการธุดงค์ของท่านนั้น ต้องเรียกว่ายอมตายในผ้าเหลืองเลยทีเดียว หลวงปู่ศรีเองได้พบกับพระเกจิที่มีชื่อเสียงต่อมาในอนาคตมากมาย และได้พบปะสนทนาธรรม จนเป็นพระสหธรรมิกที่สนิทกันมากได้แก่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลวงปู่กลั่นวัดพญาต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่สำคัญท่านยังเคยได้ร่วมเดินธุดงค์กับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานที่มีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศ และตัวท่านยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ผู้ที่สร้างเขี้ยวเสือจนโด่งดังและมีราคาแพงอันดับหนึ่งด้วย และท่านเองก็ได้พบปะกับพระที่มาขอเป็นศิษย์ในช่วงระหว่างเดินธุดงค์ ซึ่งต่อมามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศได้แก่ หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่บุตรดา วัดกลางชูศรีเจริญสุข หลวงปู่เย็น วัดสับปะเรียน เมื่อท่านอายุมากขึ้น ท่านก็ไม่ได้ออกธุดงค์อีก เนื่องจากพระอาจารย์สมบูรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำบุญนาค ต้องการจะสร้างวัดให้รุ่งเรือง ซึ่งตอนนั้นแทบจะไม่มีอะไรเลย ว่ากันว่าพระอาจารย์สมบูรณ์ได้ไปปรึกษาปู่โทนหลำแพร ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดร ฆราวาสผู้มีอาคมสูง ซึ่งปู่โทนหลำแพรได้แนะนำให้ไปนิมนต์หลวงปู่ศรี ซึ่งตอนนั้นท่านอยู่ที่บ้านหนองพุก ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันขึ้นเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู ตอนที่ยกขบวนไปรับหลวงปู่ศรีนั้น หลวงปู่ท่านรู้ล่วงหน้าว่าจะมีผู้มารับไปสร้างวัด ท่านจึงเตรียมตัวคอยอยู่แล้ว ทำให้ทุกคนที่ไปนิมนต์หลวงปู่ต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน หลวงปู่ท่านมาอยู่ที่วัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านอยู่ที่วัดนี้จนกระทั่งท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ รวมเวลาที่ท่านอยู่วัดเขาถ้ำบุญนาคเป็นเวลา แปด ปี จากบันทึกคำบอกเล่าของหลวงปู่แหวน ท่านได้กล่าวว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ตอนที่ท่านอายุได้ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นท่านก็ได้ออกธุดงค์ไปตามลำพังผู้เดียวด้วยใจเด็ดเดี่ยว ท่านได้จาริกไปเรื่อยๆ หยุดพักตามถ้ำบ้าง ป่าบ้าง โคนต้นไม้ตามชายทุ่งบ้าง ช่วงนั้นท่านได้ธุดงค์แถบถิ่นอุบลราชธานีเข้าสู่จังหวัดเลยเรื่อยๆมาแต่แล้ววันหนึ่งท่านก็ได้ไปพบกับพระธุดงค์องค์หนึ่งรูปร่างสูงใหญ่เป็นพระภิกษุที่อยู่ในวัยหกสิบสองปีลักษณะเป็นผู้มีเมตตาเต็มเปี่ยม มีปฏิปทาสูงนั่งปฏิบัติธรรมอยู่บนหน้าผาในหุบเขาสูงจังหวัดเลยในเย็นวันนั้นท่านได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระภิกษุองค์นั้นเพราะตลอดระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรท่านนั่งปฏิบัติธรรมอยู่หลวงปู่แหวนมิได้เข้าไปรบกวนเลยจนเมื่อมีโอกาสจึงได้เข้าไปกราบหลวงปู่ศรีเพ่งมองหลวงปู่แหวนอยู่ชั่วครู่จึงเอ่ยถามพระภิกษุแหวนว่าท่านมาจากไหน หลวงปู่แหวนได้ตอบว่า มาจากจังหวัดเลยครับผมเข้าป่ามาตั้งใจจะแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมครับหลวงปู่ศรีได้พูดว่าตั้งใจดีหมั่นภาวนานะในวันต่อมาหลวงปู่ศรีท่านได้สอนกรรมฐานให้กับหลวงปู่แหวนทำให้การปฏิบัติของหลวงปู่แหวนก้าวหน้าอย่างมากทั้งสององค์ได้ร่วมเดินธุดงค์ร่วมกันถึงสองปีก่อนที่หลวงปู่แหวนจะแยกย้ายไปหาพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตต่อไปจากคำบอกเล่าของหลวงปู่บุตรดาศิษย์องค์ต่อมาท่านได้กล่าวว่าหลังจากที่ท่านได้บวชในพรรษาที่สามซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านทุ่งอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายพอออกพรรษาท่านก็ออกธุดงค์เข้าป่าแถบเมืองหนองคายและก็ได้พบกับหลวงปู่ศรีและได้เข้าฝากตัวเป็นศิษย์ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่ศรีมีอายุได้เจ็ดสิบห้าปี ในเรื่องการเคารพต่อหลวงปู่ศรีของหลวงปู่บุตรดานับว่ามากมายยิ่งนักจะเห็นได้ว่าบางครั้งท่านเจ็บป่วยอย่างไรเมื่อถึงวาระท่านจะต้องไปกราบหลวงปู่ศรีทุกปีบางครั้งอาพาธจนลงจากรถไม่ได้ก็ให้คนขับรถพาท่านไปที่เขาถ้ำบุญนาค แล้วท่านก็กราบนมัสการหลวงปู่ศรีจากในรถตู้ที่เป็นพาหนะนี่เป็นตัวอย่างบางเรื่องเท่านั้นจากหลวงปู่บุตรดาถาวโรแห่งวัดกลางชูศรีเจริญสุขพระอรหันต์ที่มรณภาพแล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อย และจากคำบอกเล่าของหลวงปู่เย็นท่านได้กล่าวว่าท่านได้พบกับหลวงปู่ศรีในป่าแถบจังหวัดลพบุรีหลวงปู่ศรีท่านเป็นพระดีพระเก่งพูดน้อยแต่ปฏิบัติมากเวลาไปไหนถ้าหลวงปู่ศรีพบต้นไม้ใหญ่ๆท่านจะยืนคุยกับรุกขเทวดาสักพักท่านจึงจะเดินทางต่อไป เวลาที่หลวงปู่เย็นพักตามถ้ำ จะได้ยินหลวงปู่ศรีคุยกับเทวดาบางครั้งหลวงปู่ศรีก็จะแสดงธรรมแผ่เมตตาหลวงปู่ศรีเป็นพระที่เมตตามากเป็นพระแท้เป็นพระทองคำหลวงปู่เย็นฐานรโตเทพเจ้าแห่งตัวพอพานกล่าวถึงหลวงปู่ศรีด้วยความเคารพด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และด้วยจิตใจที่ยกย่องบูชา เมื่อราวต้นปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบเก้า ทางวัดเขาถ้ำบุญนาคได้มีการจัดให้มีงานประจำปีขึ้น ซึ่งก็ไปตรงกับงานอีกวัดหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ซึ่งทางวัดก็ได้นิมนต์หลวงปู่ศรีไปโปรดญาติโยมทางจังหวัดชลบุรี ในงานที่วัดหลวงปู่ศรีก็รับปากว่าจะไป ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อมาวันงานที่จังหวัดชลบุรี หลวงปู่ท่านก็ไปประพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมในงานด้วยตามคำนิมนต์ วันถัดมาชาวจังหวัดชลบุรีได้เหมารถมาเที่ยวที่วัดเขาถ้ำบุญนาค ตั้งใจมากราบหลวงปู่ศรี เพราะติดใจหลวงปู่ศรีที่ได้กราบรับพรจากท่านเมื่อวานนี้ที่จังหวัดชลบุรี ข่าวที่หลวงปู่เดินทางไปจังหวัดชลบุรีในเมื่อวานนี้แพร่ออกไป เหล่าลูกศิษย์ของหลวงปู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคต่างก็แปลกใจและงงไปตามๆกัน นั่นก็เพราะว่าเมื่อวานนี้หลวงปู่ท่านไม่ได้ไปไหน ท่านอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคตลอด เพราะว่าทางวัดมีงาน มีคนกราบไหว้หลวงปู่อยู่ตลอดเวลา พระและลูกศิษย์ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคจึงไปกราบถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ เมื่อวานหลวงปู่ไปเมืองชลบุรีมาหรือครับ หลวงปู่ท่านไม่ตอบ พอมีคนถามหนัก ท่านก็เลยล้มตัวลงนอน เลยไม่มีใครกล้าถามอะไรท่านอีก เรื่องราวหลังจากที่หลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้ว เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปรากฏว่าปีนั้นทางวัดเงียบเหงา ไม่มีใครมา หรือแม้แต่กฐินก็ไม่มีใครนำมาทอด ซึ่งทางวัดก็คิดว่าคงจะไม่มีใครมาแล้ว เพราะใกล้จะหมดกำหนดเวลาในการรับผ้ากฐิน แต่จู่ๆก็มีลูกศิษย์หลวงปู่ศรีได้นำกองกฐินมาทอดที่วัด เมื่อมาแล้วไม่เห็นหลวงปู่ศรี ลูกศิษย์ท่านนั้นก็ถามขึ้นว่า พระอาจารย์ครับ หลวงปู่ท่านไปไหนครับ ไม่เห็นท่านเลยครับ พระที่อยู่ดูแลท่านก็ได้บอกว่า โยม หลวงปู่ศรีท่านมรณภาพแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณโยมไม่ทราบหรือ ศิษย์ของหลวงปู่ศรีที่นำกฐินมาทอด ทำสีหน้าชงนอย่างงงๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า อาจารย์ครับ เมื่อราวสองสัปดาห์นี้เอง หลวงปู่ท่านไปหาผม หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ช่วยจัดกฐินมาทอดที่วัดเขาถ้ำบุญนาคด้วย เพราะไม่มีใครมาทอดในปีนี้ พอกระผมทราบเรื่องจากหลวงปู่เช่นนั้น กระผมก็รีบรวบรวมจัดกฐินมาทอดนี่แหละครับ พระเณรที่วัดต่างก็มองหน้ากัน เพราะแม้แต่ท่านจะละสังขารไปแล้ว ท่านก็ยังเป็นห่วงพระเณรที่วัด ต่อจากนั้นทางวัดก็นำศิษย์หลวงปู่ไปกราบศพหลวงปู่ศรี ทำให้ศิษย์ผู้นั้นได้ทราบว่าหลวงปู่ศรีละสังขารไปแล้วจริงๆ ส่วนที่ไปพบกับตนเมื่อเร็วๆนี้นั้น คงจะเป็นกายทิพย์ของหลวงปู่ เป็นที่รู้จักกันดีว่าหลวงปู่ศรีท่านเป็นพระที่ปฏิบัติไม่ติดในวัตถุ ไม่สะสมและไม่ยึดติดในสิ่งใดๆ แม้แต่ความสะดวกสบายต่างๆ ที่ลูกศิษย์ทุกคนพร้อมที่จะถวายให้ท่าน แต่ท่านก็ไม่เอา ดังนั้นกุฏิของท่านที่ท่านอยู่จึงเป็นกุฏิไม้หลังเก่าๆหลังเล็กๆหรือไม่ก็ในถ้ำที่ท่านชอบเข้าไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในวันหนึ่งท่านพระอาจารย์สมบูรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำบุญนาคดำริจะสร้างกุฏิหลังใหม่ให้กับหลวงปู่ศรีคณะกรรมการทุกคนก็พร้อมใจกันจึงได้เรียกช่างปูนมาทำการก่อสร้างโดยสร้างเป็นกุฏิปูนชั้นเดียวพอท่านทราบเรื่องว่าจะสร้างให้ท่านท่านก็บอกว่าจะไม่ยอมไปอยู่ที่กุฏิหลังใหม่เป็นที่น่ามหัศจรรย์หลังจากที่หลวงปู่ท่านพูดเช่นนั้นช่างปูนก็ได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาสได้ลงมือก่อสร้างกุฏิหลังใหม่ วันนั้นปรากฏว่าช่างปูนไม่สามารถฉาบปูนได้เลยเพราะฉาบปูนเท่าใดก็ไม่ติดจนกระทั่งช่างปูนนึกท้อใจเพราะไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนเลยในชีวิตที่รับงานก่อสร้างมานับไม่ถ้วน และในที่สุดก็ตัดสินใจเลิกทำเมื่อความทราบถึงท่านเจ้าอาวาสและพระอาจารย์รักเตชะธัมโมซึ่งเป็นพระอุปถากของหลวงปู่ ได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ศรีและได้ถามท่านว่าหลวงปู่ครับทำไมไปแกล้งช่างปูนอย่างนั้นหากหลวงปู่ไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไรครับให้ช่างเขาสร้างให้เสร็จก่อนหลวงปู่ศรีจึงกล่าวว่าก็ให้เขามาทำใหม่สิต่อจากนั้นอีกสองวันพระอาจารย์สมบูรณ์ท่านเจ้าอาวาสก็เรียกช่างมาทำใหม่ซึ่งคราวนี้ช่างปูนสามารถฉาบปูนได้เป็นผลสำเร็จ ยังไม่มีปัญหาและเพียงวันเดียวก็สามารถฉาบปูนได้เสร็จสิ้นทั้งกุฏิ ทีมงานก่อสร้างในครั้งนั้นต่างเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่กันทุกคน กุฏิหลังดังกล่าวในสมัยที่หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านไม่เคยได้ไปใช้สอยเลย แต่หลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วบรรดาศิษยานุศิษย์จึงได้อัญเชิญศพของหลวงปู่บรรจุในโลงแก้วและประดิษฐานไว้ที่กุฏิหลังใหม่ซึ่งเป็นการสะดวกที่จะให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ไปกราบไหว้บูชาหลวงปู่นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ